ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะคะกับเหตุการณ์ตึกสตงที่พังถล่มและทำให้หลายตอผุดขึ้นมาในบ้านเราโดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันการตรวจสอบวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานโยงไปถึงล่าสุดที่มีการแฉว่ามีทุนศูนย์เหรียญเข้ามาคุกคามหาประโยชน์ในประเทศไทยรัฐบาลจะแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จไหมการหาสาเหตุตึกถล่มเพื่อนำไปสู่การเอาผิดคนรับผิดชอบตัวจริงคืบหน้าถึงไหนวันนี้คุยกันกับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ผู้รับเหมาก่อสร้างที่มาสร้างโรงงานก็เป็นผู้รับเหมาจีน วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างต่างก็นำเข้าจากจีน คนไทยไม่ได้อะไรเลย
จากตึกสตงถล่มตอผุดหลายเรื่องตอนนี้ลามมาที่เรื่องของทุนจีนศูนย์เหรียญด้วยนะคะแล้วก็มีกระแสข่าวบอกว่าโรงงานอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญเยอะไปหมดเลยเนี่ยนะคะจริงๆในข้อเท็จจริงกระทรวงอุตสาหกรรมว่ายังไงบ้าง
ในประเทศไทยเนี่ยเราประสบกับปัญหาโรคศูนย์เหรียญเดี๋ยวนี้ผมบอกเป็นจักรวาลศูนย์เหรียญละ
ค่ะ
เราพบแรงงานศูนย์เหรียญเราพบมหาลัยศูนย์เหรียญเราพบ ผู้รับเหมาก่อสร้างที่เป็นศูนย์เหรียญคือศูนย์เหรียญไปหมดที่ชัดที่สุดก็คือการสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจแต่วันนี้เราจะเจออาการเพิ่มขึ้นอีกนะฮะของโรคศูนย์เหรียญก็คือ ความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเพราะว่าพวกนี้วัตถุประสงค์เขาต้องตีตลาดก็ต้องขายของถูกขายของถูกวิธีง่ายสุดลดต้นทุนก็คือการลดคุณภาพและผมเติมอีกอาการหนึ่งอีกนะครับก็คือภัยต่อสิ่งแวดล้อมก็จะมีปัญหาการลักลอบทิ้งของเสียลงในน้ำปล่อยของเสียเข้าสู่ชั้นอากาศนะครับแล้วก็รวมไปถึงการจัดการของเสียที่ออกจากกระบวนการผลิตหรือที่เราเรียกกันว่ากากอุตสาหกรรม
ค่ะค่ะ
สามเรื่องเนี่ยเป็นปัญหาเป็นอาการอาการแล้วหลายอาการเริ่มหนักขึ้นทุกทีจนเราเห็นล่าสุดตึกถล่มเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่น่าน่ากลัวมากนะครับว่ามันไอ้ระบบศูนย์เหรียญนี่มันกัดกินเข้าไปในหลายแวดวงการกลายเป็นศูนย์ทั้งศูนย์เหรียญทั้งระบบครบวงจรเลยก็เป็นสิ่งที่อันตราย
ค่ะ ที่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกเนี่ยแล้วจะจัดการยังไงให้เห็นเป็นรูปธรรมเอาเอาตอนนี้ก่อนเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนของธุรกิจเหล่านี้ที่เราสามารถแทงเข้าไปได้เราใช้จัดการกับเขาได้หนึ่งก็คือการเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
กับสองคือการบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมคนที่เขาทำผิดกฎหมายเนี่ย เราไปเปิดเรดาร์ส่องดูสิ่งที่มันปรากฏอยู่บนโต๊ะนี่มองไม่เห็นหรอกครับ
ถ้าดูแบบเอกสารที่เขายื่นน่ะมันถูกหมดแหละ
มันก็จะซุกไว้ใต้พรมไง
ไอ้ใต้พรมเนี้ยจะมีวิธีดูยังไง
ทีนี้ใต้พรมมันก็จะมีเรื่องด้อยคุณภาพหรือเรื่องกากของเสียที่แอบลักลอบเอาออกไปทิ้งหรือไม่บริหารจัดการให้ดีถ้าเราเข้มงวดเนี่ยเราจะเห็นเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันอันนี้เป็นเป็นเฉพาะหน้าซึ่งก็ต้องจับจับกลุ่มกวาดล้างแบบปูพรมแต่เสร็จแล้วมันก็ต้องจัดการระบบใหม่เรื่อง
ค่ะ
การออกประกาศมาตรฐานผลิตภัณฑ์ใหม่อัปเดตซะนะครับมาตรฐานบังคับตัวไหนที่เรายังไม่ได้ออกเราก็ต้องมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายก็คือเรื่องของกฎหมายก็ต้องแก้ครับพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะฮะสำหรับจัดการคุณภาพก็ต้องแก้
ค่ะ
เรื่องจัดการกากอุตสาหกรรมผมส่งพรบกฎหมายฉบับใหม่พระราชบัญญัติจัดการกากอุตสาหกรรมเป็นฉบับแรกของประเทศไทยจัดการกากของเสียที่ถูกผลิตออกมาจากกระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะอันนี้คาดว่าน่าจะอย่างเร็วเลยนะคะน่าจะได้ประมาณเมื่อไหร่คะ
ครับ ภายในปีนี้ก็อาจจะบังคับใช้ได้
คนก็จะมองหรือที่ออกมาแฉกันเรื่องทุนศูนย์เหรียญที่มันแผ่ขยายในประเทศไทยได้เนี่ยเพราะส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยก็ปิดตาข้างหนึ่งจัดการปัญหาเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยที่เอื้อให้เขาเนี่ยยังไงได้บ้าง
มันเป็นความวิบัติของระบบบ้านเราอะ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้พวกนี้กัดกินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจของประเทศทำจนกระทั่งตึกถล่มวิธีง่ายๆก็คือพยายามทำความจริงให้มันปรากฏให้เร็วที่สุดให้ชัดที่สุดความโปร่งใสเนี่ยเป็นภัยต่อพวกธุรกิจมืดนะฮะเราเราพยายามเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างสู่สาธารณชนให้เขาเห็น
ค่ะ
เห็นเนี่ย นะฮะแรงแรงบังคับแรงกดดันจากภาคสังคมจากประชาชนเนี่ยก็จะเป็นกำแพงเป็นแรงหนุนที่จะให้ฝ่ายการเมืองอย่างผมเนี่ยสามารถเข้าไปจัดการปัญหาเหล่านี้ได้
ค่ะ
นะครับ ในทุกองค์กรผมเชื่อว่ามีทั้งข้าราชการที่ดีแล้วก็ไม่ดี อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะสนับสนุนคนดีให้ทำสิ่งที่ดีให้ทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าปัญหาทั้งหมดที่เราพูดกันเนี่ยในที่สุดหัวใจของมันก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
โดยเฉพาะในระบบราชการหรือในภาครัฐนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายราชการหรือฝ่ายการเมืองเองไม่ต้องโทษใครอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องจัดการได้ถึงต้นตอของปัญหา
และหนึ่งในบริษัทที่คุณเอกนัฏมองว่าเข้าข่ายเป็นบริษัทศูนย์เหรียญนั่นก็คือซินเคอหยวนบริษัทที่ผลิตเหล็กส่งมาสร้างตึกสตงจนพังถล่มนี่แหละค่ะซึ่งคุณเอกนัฏก็ยืนยันนะคะว่าจะใช้กฎหมายที่มีในการดำเนินการให้ถึงที่สุดเพื่อให้คนผิดต้องติดคุกค่ะ สรุปแล้วการจัดการกับซินเคอหยวนณตอนนี้เลยนะคะแล้วก็รวมถึงที่ชุดสุดซอยเนี่ยสับขาหลอกไปเอาเอกสารเอาเซิร์ฟเวอร์มาจากที่โรงงานแล้วเนี่ยคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
โรงงานถูกปิดอยู่นะฮะตอนนี้ ดำเนินคดีคดีตึกถล่มเป็นคดี ดี เอส ไอ ไปแล้วแต่เคสของซินเกอร์หยวนยังไม่เป็น ดำเนินคดีเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมีเรื่องพรบโรงงานด้วยนะฮะในช่วงระหว่างที่เราสั่งให้เขาหยุดเนี่ยเราก็ดูว่ามีการลักลอบการประกอบการเช่นการขนย้ายฝุ่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ต่างๆเนี่ยทำผิดหลายเรื่องมากแล้วยังไม่ได้ปรับปรุงคือจงใจไม่ปรับปรุงหรือไม่ฝ่าฝืนคำสั่งก็มีความผิดตามพรบโรงงานแต่ที่ตัวสำคัญก็คือตัวฝุ่นตัวพรบเข้าข่ายพรบวัตถุอันตรายเพราะ เราสันนิษฐานว่าเราสงสัยนะครับว่าฝุ่นที่ครอบครองปริมาณเยอะมากเนี่ยเกือบ หกหมื่น ตันเนี่ยใช่ฝุ่นที่มาจากการหลอมเหล็กอย่างเดียวหรือไม่
ค่ะ
เราจะบวกลบคูณหารดูกระบวนการผลิต เดย์วัน ปี ห้าเจ็ด จนถึงปีนี้ยังไงก็ไม่ควรจะมีฝุ่นถึง หกหมื่น ตัน
แปลว่านำเข้า
มันยังพูดไปถึงตรงนั้นไม่ได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องไปเก็บเอาหลักฐานจากที่ซินเกอร์หยวนเพราะผมเชื่อว่าในตัวเซิร์ฟเวอร์ในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ต้องเห็น
จะมีหลักฐานสำคัญสำคัญหลายตัวถ้าพบมีไว้ไม่แจ้งครอบครองแล้วมีการขนเข้าขนออกมีการบวกคูณไปต่างกรรมต่างวาระเนี่ยหัวโตแน่นอนครับไม่รู้จะมีกี่ชีวิตถึงจะติดคุกพอ
ค่ะ
ฝุ่นที่เราพบที่บริษัทซินเกอร์หยวนเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าเหล็กอีกครับเราไปพบเกือบ หกหมื่น ตันครับ หกหมื่น ตันนี่มูลค่าคูณเข้าไป สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อตันครับ
โอ้โห
ก็ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทครับ
นี่แหละสกุลเงินใหม่ของแท้
เขาไม่ต้องเขาไม่ต้อง
แล้วไม่ต้องเสียภาษีอะไรด้วย
โยกโยกย้ายถ่ายเทเงินครับเขาแลกกันด้วยเอาสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็ไปบวกรวมกับเราก็มีความเชื่อมโยงกับกระบวนการลักลอบนำเข้าฝุ่น
อ๋อ ค่ะ
นะครับผิดกฎหมายไม่มีการจ่ายภาษีมีการเอาฝุ่นไปแยกไปหลอมไปแยกแล้วของดี
ค่ะ ค่ะ
ส่งออกไป
ค่ะ
เพราะของเสีย
ทิ้งไว้กับเรา
เก็บไว้ให้ซ้ำเติมคนไทย
โอ้โห มันหยามศักดิ์ศรีประเทศไทย
แน่นอนฮะหยามศักดิ์ศรีผมด้วย
สิงคหยวนดูแล้วเข้าข่ายศูนย์เหรียญไหมคะ
ผมว่ามีลักษณะศูนย์เหรียญ แทบจะ ทุกองค์ประกอบเลย ทุนก็เป็นต่างด้าวใช่ไหมครับแรงงาน ก็เป็นต่างด้าวส่วนใหญ่
ค่ะ
ที่ผมบอกเนี่ย พวก character คุณสมบัติของศูนย์เหรียญเนี่ยเข้าข่ายแทบจะทุกประตูเลยฮะเพราะฉะนั้นถามว่าประเทศไทยได้อะไรจากกลุ่มธุรกิจเหล่านี้
ทุกตรง
น้อยมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เสียไปคืออะไรถ้าของเหล่านี้คนเสพติดของเหล่านี้แล้วถูกนำไปใช้เพราะอยากใช้ของถูกเนี่ย
ค่ะ
ในที่สุดมันก็จบลงที่ความตาย
ในมุมมองของคุณเอกนัทที่เป็นวิศวกรมองว่าไม่ใช่แค่เรื่องเหล็กอย่างเดียวที่เป็นสาเหตุตึกถล่มตอนนี้สังคมก็ทราบชัดเจนแล้วว่าสาเหตุมาจากหลายเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะคะแต่ว่าการจะเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำงานร่วมกันและใช้ทุกอาวุธที่มีนั่นก็คือกฎหมายทุกฉบับดำเนินการค่ะ ในมุมของวิศวกรด้วยนะคะรัฐมนตรีด้วยเนี่ยมองว่าตอนนี้เรามาถูกทางไหมแล้วจะหาสาเหตุเนี่ยต้องไล่จากไหนไปให้เจอต้นตอของปัญหาที่แท้จริง
กรอบเดิมที่บอกเก้าสิบวันเนี่ยจริงๆแล้วอะไรที่ออกมาก่อนก็ต้องรีบออกมาอย่างผมดูเรื่องเหล็กผมก็ไม่สนละว่าภาพใหญ่เขาว่าไงผมฟันธงละเหล็กต่ำคุณภาพนะครับแต่ในส่วนของ เราก็เริ่มเห็นความผิดปกติแล้วนี่ของของผู้รับเหมา
ค่ะ
ของวิศวกรผู้คุมงานวิศวกรที่ปรึกษาที่มามีการปลอมลายเซ็นนะครับเราเริ่มเห็นปัญหาของการออกใบอนุญาตที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะการลดสเปคนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราก็เริ่มเห็นอะไรหลายอย่างแล้วครับ
ค่ะเรื่องนอมินี
ครับ
มองไงคะ เพราะว่ามันก็คงจะเชื่อมโยงมาทั้งอาจจะไม่ใช่แค่โรงงานอย่างเดียว บริษัทที่มารับออกแบบก่อสร้างด้วย แล้วก็ณวันเนี้ยจนถึงวันเนี้ยคนมองว่าเราออกหมายจับแล้วก็จริง ช้าไปไหม และหมายจับยังอาจจะไปไม่ถึงเจ้าของตัวจริงทุกคนด้วยหรือเปล่า
สำหรับผมนะจัดการกับคนเหล่านี้นะจากกฎหมายฉบับไหนเอาให้ได้สักฉบับหนึ่งเถอะ
ค่ะ
ยังไงก็ได้นะครับเราก็เรียงกันไปยิงไปเป็นปืนกลเลย
มีอาวุธหลายตัวเนี่ยอย่าใช้ตัวเดียว
มีมีดมีดาบมีหอกมีครบทุกสัตตาวุธเนี่ยต้องใช้ครบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นพรบโรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบวัตถุอันตรายรวมไปถึงกฎหมายอื่นที่อยู่กับกระทรวงอื่นผมก็บูรณาการหมดภายใต้ร่มของ ดี เอส ไอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราต้องเราต้องไปให้หมดครับ
ค่ะ นอกเหนือไปจากเรื่องสตงแล้วเนี่ยนะคะไหนๆคุณเอกนัฏมาเนาะเรียนถามเรื่องการเมืองหน่อยนะคะกระแสข่าวปรับครม.ถามคนในครม.เลยมันมีระแคะระคายอิอะอะไรบ้างไหม
ไม่มีปัญหาในเรื่องการทำงานกันเลย
โผออกมาสารพัดเลยมีรวมไทยสร้างชาติ ด้วยอ่ะพูดตรงๆกระแสข่าวรัฐบาลอยากอยากดูพลังงาน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าปรับท่านพีรพันธ์ออกท่านเป็นหัวหน้าพรรคพรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องถอนตัวออกจากรัฐบาลนะครับอันนี้หมายถึงว่าเป็นหลักการที่เรา
โดยหลักการ
โดยหลักการก็เป็นอย่างนั้น
โอ้กระแสข่าวบอกเพื่อไทยภูมิใจไทยอนุทินนายกทักษิณทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมในมุมคนทำงาน
ผมไม่ทราบเลยจริงๆนะครับหมายหมายถึงว่าผมทราบแต่บรรยากาศที่เกิดขึ้นในครม.
อ่ะบรรยากาศที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรนะ
ใช่ครับในเท่าที่ผมสัมผัสได้เนี่ยวันนี้เองประเทศชาติเนี่ยเราก็มีปัญหาหลายเรื่องนะตึกถล่มผมว่าทำให้สังคมเนี่ยตื่นรู้แล้วก็เข้าใจปัญหานี้ดีขึ้นเยอะและทำให้เรามีพลังในการจัดการสิ่งเหล่านี้ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับก็จะใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุดไม่ยอมปล่อยเว้นไปแม้กระทั่งหนึ่งวินาที
ในวิกฤตที่เกิดขึ้นจากตึกสตงถล่มแน่นอนว่านำมาสู่ความสูญเสียแต่อีกด้านหนึ่งคุณเอกนัฏก็มองนะคะว่าควรจะใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสในการปัดกวาดประเทศของเราเองให้ปราศจากเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและสำคัญที่สุดคือการจัดการกับกลุ่มทุนศูนย์เหรียญบริษัทข้ามชาติที่เข้ามาหยามศักดิ์ศรีคนไทยหาประโยชน์และสุดท้ายก็ทำให้คนไทยต้องกลายเป็นผู้สูญเสียนี่คือทั้งหมดของตีข่าวเล่าความในสัปดาห์นี้นะคะกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ